เอ อา เอ อา แต่จากงานนะแล้วเวลาเย็นเป่าคุยแล้วไปก็คุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆพอเดินเล่นไปตามนา แต่ สุขใจนั่งบนหลังควายควายก็เล่นเล็บยา นั่นอกร้องอกอกอยู่กลางนาเสียงเขียดน้องจ้าเกิดลาโครา นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งละพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ทางเมื่อดู น้องก็ยังอยากจะเรียวมองจ้องหาปลาตัวโต นั่นผู้นักลอยรักตัวหอยโหงปากรับกระโดงเขาอย่างคงลอยคอ เขียวเหลืองเรื่องรองเก่ารวมตีน้องมองก็ไว้ดูชอบนั่นกันไปละเอกันไปยกยอเสียขอไปตีโซ่ฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม่ใจปองอะไรตัวเนื้อทองมากี่นังควายจมทุ่ง คงสู่คงตาละทั้งวันยังรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายเอง เฮ อา เสียจากงานนะแล้วมาเวลาเย็นๆเป่าคุยแล้วไปก็คุยเดินเล่นลมฟ้าเย็นๆไปเดินเล่นไปตาม เขียวเหลืองเรื่องรองเอารวมตีน้องมองก็ไว้กูชอบนั่งกันไปละเองละไทยยกยอเสียงขอไปตีโซ่ฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม่ใจมองจะได้ตัวเนื้อทองมากี่ลังควายจมทุ่ง คงสู่คงตาละทักวันยังรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายเออ เอ อา แต่จากการนะแล้วมาเวลาเย็นๆเป่าคุยแล้วมาก็คุยเดินเล่น ลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นไปตามคณะ
รุ่นนี้รุ่นหลานเปิดพรมแดนแล้วนะเปิดพรมแดนร้องชมทุ่ง ครับเป็นที่น่าดีดีนะครับเป็นที่น่าภูมิใจเป็นอย่างยิ่งและก็เป็นอย่างมากสำหรับ ชาววัดบางทุนนอกและเป็นความภูมิใจของลูกหลานชาวปัญญาวิทยานะครับชาวบ้านใกล้เรือนเคียงในเขตนี้ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้าเห็นไหมครับเด็กแต่ละคนนั้นมีความสามารถถ้าเราใช้ความสามารถในความในทางที่เป็นประโยชน์ใช้ความสามารถในทางที่ถูกก็เรียกว่า ทำในสิ่งที่ดีนะครับก็จะมีประโยชน์ นะครับเด็กวันนี้นำกำลังของตัวเองที่มีอยู่นะครับ มา สร้างบุญกุศลด้วยแรงกาย ท่านที่อยู่ณสถานที่นี้ พี่ชื่ออะไรครับ
เอิร์ธครับ
ชื่ออะไรนะครับ
เอิร์ธ
ชื่อเอิร์ธนะครับ ถ้าพี่มั่นใจว่าพี่ถอดแว่นแล้วพี่จะมองออกไหมว่าแบงค์ไหนเป็นแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อย
ออกครับ
อ๋อมองออกครับถ้าถอดแว่นก็ยังรู้ว่าตังค์แบงค์อะไร <laughs> อ้าวเข้าแถวหน้าหลักกระดานลูกนะครับ อ่าขอเชิญคุณหนูคุณน้องชุดเมื่อกี้ขึ้นมาด้วยนะจะได้ รับรางวัล อาเชิญขึ้นมาอีก หมายว่าเด็กชุดเมื่อกี้ขึ้นมาท่านจะได้เนี่ยหรือกลับไปแล้ว กลับไปแล้วนะอ่ะนะฮะ อ่าลุงนับหนึ่งสองสามแล้วขอบคุณครับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
อ่าแล้วก็อยู่เป็นเกียรตินะครับในลำดับต่อไปนี้นะครับ อ่าหนูถอยบางหลังลูกเดี๋ยวจะได้ให้ท่านผู้อำนวยการท่านรับรางวัลจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านไม่มานะครับ อ่าอันนี้เป็นรางวัลที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระมงคลวราภรณ์นั้น ท่านได้ใช้ทุนทรัพย์ส่วนตัวในการที่จะมอบให้กับเป็นทุนแก่โรงเรียนทุกโรงเรียนที่มาทำการแสดง นะครับผมไม่ทราบว่าพี่อุดมอยู่แถวนี้ไหมครับ คุณพี่อุดมอยู่แถวนี้ไหมครับอาอยู่เชิญครับไม่นะฮะไม่นะฮะโอเคครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้นักสถานที่ตรงนี้เป็นเสมือน แทนหลวงพ่อนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะได้ให้ท่านผู้อำนวยการนั้นท่านมารับรางวัลตรงนี้นะครับ ครับ ในลำดับนี้นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนปัญญาวิทยาท่านผู้อำนวยการ วิมลรัตน์จึงสมานได้มอบได้รับมอบของรางวัลจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเลยครับ ขอเชิญทุกท่านปรบมือเป็นกำลังใจดังๆด้วยครับ ได้เลยครับได้เลยครับแล้วก็ให้ท่านได้เดี๋ยวนะฮะอ่าท่านรับไปแล้วนะครับ อันนี้อันนี้นะครับ อ่าคณะท่านเจ้าภาพนะครับ ซึ่งอ่า ท่านสูญเสียญาติผู้ใหญ่นะและท่านนำอาหารเหล่านี้มาเลี้ยงพระเป็นซาลาเปาที่มีคุณภาพท่านบอกว่ายากให้กับเด็กนะผมก็เลยมีอยู่เท่านี้ก็มอบให้โรงเรียนปัญญาไปแล้วกันนะเด็กๆนะวัดดอนทุนนอกก็ถือว่าได้ไปเรื่องแล้วนะอ่ารางวัลอื่นก็ขอโอกาสนี้นะ ทางคณะท่านเจ้าภาพของคุณ นางสาวล้างเฮงพานิชนะเป็นซาลาเปาที่มีคุณภาพจาก เอ แอนด์ พี วราพร นะฮะมอบให้กันด้วยนะครับขอบพระคุณท่านเจ้าภาพจาก คืนวันนี้ด้วยนะครับอ่าครับ อ่าท่านผู้อำนวยการจะกล่าวอะไรสักหน่อยเลยครับ ไม่เป็นไรนะท่านพูดน้อยท่านบอกไม่เป็นไรนะอ่าเชิญครับขอบพระคุณทุกท่านครับปรบมือเป็นกำลังใจให้หนูๆน้องๆอีกครับเอาละครับเชิญครับ